นี่เป็นภาพเหตุการณ์จากศึกมวย ONE ซึ่งเกิดดราม่าหลังจบไฟต์คู่ระหว่างทรงชัยน้อย เกียรติทรงฤทธิ์ พบกับสไลทาน คีเชน เมื่อทีมงานของนักชกรายหนึ่งออกมาโชว์กระจับที่แตกหลังโดนเตะอย่างแรง พร้อมโพสต์ลงเพจต่างๆ เพื่อชี้ให้เห็นถึงความรุนแรงของจังหวะดังกล่าว หลายคอมเมนต์ในโลกออนไลน์พูดถึงประเด็นว่า ในฐานะกรรมการ การไม่ให้เวลานักชกที่โดนเตะพักรักษาอย่างเพียงพอ แล้วปล่อยให้ไปชกต่อ ถือว่าไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง ซึ่งสะท้อนถึงความกังวลของแฟนมวยว่า กรรมการควรให้เวลาพักฟื้นมากกว่านี้ เพราะการโดนเตะเข้ากระจับอย่างจัง อาจส่งผลต่อสมรรถภาพและความปลอดภัยของนักกีฬาโดยตรง ประเด็นร้อนในโซเชียลตอนนี้ แฟนมวยบางส่วนเห็นว่ากรรมการเร่งเกมเกินไป อีกฝ่ายมองว่าเป็นอุบัติเหตุในเกม และนักชกควรแสดงสปิริตสู้ต่อ ขณะที่โพสต์จากทีมงานที่โชว์กระจับแตก ยิ่งตอกย้ำว่าจังหวะนั้นแรงจริง ดราม่านี้จึงกลายเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในวงการมวยไทยและ ONE แชมเปี้ยนชิพตอนนี้เลยทีเดียว